เมื่อสักครู่ได้ชมภาพบรรยากาศนะที่วัดวารีศิลารามในช่วงหัวค่ำแล้วนะคะพอเช้ามาค่ะเช้าวันที่
ใช่ครับ
4 พฤศจิกายนนะคะในวันนั้นเองก็มีพิธีในการยกพระพุทธชินราชซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคนก็เคยได้มีโอกาสได้ไปร่วมการเททองนะและหลังจากนั้นนี่ก็จะได้เป็นกลายเป็นพระประธานในอุโบสถด้วยไปชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ เชิญครับ ในช่วงที่นักเรียน
ค่ะโอ้ บอกว่ามี
นครศรีลำดวน
ค่ะ
นะถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับนะใช่ครับน่าถูกแล้วนครศรีลำดวนเด็กๆเขาก็มาร่วมบุญกันเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพด้วยนะฮะเห็นโบสถ์ไหมฮะเด็กเขาก็จะมาในอำเภอวังหินเนี่ยก็จะเวียนกันไปทำบุญวัดต่างๆก็น่าชื่นใจ
ที่นี่ เขาเอามาร่วมบุญ ค่ะ ค่ะ เอามี
ก็มีกวาดไม่ใช่กวาดขยะนะก็กวาดคือเป็น
ใบไม้เศษใบไม้อะไรอย่างนี้
เหมือนกับ ชำระนะสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะเปิดได้ฟังนะครับนี่นะฮะ
ค่ะ โอ้ดีเลยนี่เป็นอีกเขาเป็นกฐินสามัคคีและยังเป็น
ลูกท่านหลานใครก็ดูเอานะครับนครศรีลำดวน
กิจกรรมดีๆให้กับน้องๆด้วย
อำเภอวังหิน ท่านผู้อำนวยการใจดีมากนะที่นี่ใครที่อยู่กรุงเทพส่งลูกไปเรียนได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นะครับท่านเป็นผอ.ด็อกเตอร์นะครับ เขาได้คุยกันอัธยาศัยท่านดีมากนะครับขอชื่นชมเลยแล้วก็นักเรียนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปร่วมบุญกัน
แสดงว่านี่ก็จริงๆแล้วน้องๆทุกคนก็ได้ร่วมทำกฐินมาด้วยนะ
ตั้งแต่เช้าๆเลย ใช่ครับนะร่วมกฐิน
มาร่วมบุญร่วมกันด้วย
เนี่ยฮะมาร่วมบุญสร้างกุศลกันคุณครูก็มาร่วมบุญตั้งแต่เช้าๆเลยช่วงนั้นผมก็ยังอยู่นะเป็นพิธีกรเพราะว่าไปคนเดียว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับน้องมุ้ยไม่ไป
จนนั้นป่วย <laughs> จนนั้นป่วยเลยไม่ได้ไปเลยตามบุญรอบนี้เลยเห็นเด็กๆหลายๆคนแล้วแบบนี้ปลื้มใจนะคะ
เอาป่วยครับ นะไม่ป่วย ครับ ปลื้มใจนะครับ
ไม่ได้มีแค่
เนี่ยมีม.3/2 ด้วยไหมล่ะ
นี่แม่เขาแสดงว่าเขาทำต้นกฐินมาร่วมบุญกัน
ท่านผู้อำนวยการเป็นตัวแทนนะครับในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยวันนั้นก็มีท่านเจ้าคณะอำเภอวังหิน
ค่ะ ค่ะ
นะท่านไปเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับไปร่วมบุญนะท่านเจ้าคณะตำบลแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสหลากหลายที่ก็มาร่วมบุญกัน
ค่ะ
นะครับ
ที่นี่เองก็เป็นหนึ่ง
ผมก็เป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งมัคคทายก
ดูแลทุกหน้าที่เลย
โอ้โหนะครับเดินไมค์เลย
ยกให้ครูหัตถาเลยวันนั้น
นะฮะเป็นทั้งเวทีด้วยพ่อขาวแม่ขาวก็มากันเยอะนะครับมารวมบุญกัน
ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณหมอวังหินด้วยแล้วก็รัชนกศิโรพันธ์นะครับ
ค่ะศิลปินจาก
ก็มารวมบุญกันนะฮะมาตั้งบุญครับ
แกรมมี่โกล มาร่วมบุญกันด้วย เนี่ยแล้วน้องๆแบบน่ารักนะปกติเนี่ยเราเห็นพ่อขาวแม่ขาวไงแต่พอมารอบนี้โอ้ยเด็กๆเยาวชนทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่เยาวชนนะฮะ
ที่มาร่วมบุญกัน
เยาวชนรุ่นใหม่ใส่ใจต่อการทำบุญนะครับนะพี่เสถียรทำมือนะครับเห็นไหมฮะรัชนกศิโรพันธ์พี่เสถียรทำมือ
ค่ะ ค่ะ
นะก็มารวมบุญสร้างกุศลใหญ่นะครับจากผลงานเจฟเมื่อไหร่ก็โทรมานะครับ
เพลงนี้คุ้นหูกันเลยแล้วมาได้เจอกันแล้วก็ดูว่า
ครับ
พี่เขาเองก็มาร่วมสายบุญร่วมกันอยู่แล้วด้วย
สายบุญด้วยกันนะครับ นี่ก็แว่วๆมีโครงการว่าจะเอาอุปกรณ์การศึกษาไปแจกเด็กให้ที่ลำปางหรือแพร่เลยครับต้องเดินทางกันไปเร็วๆนี้นะโครงการก็ได้คุยกัน
โอ้ ค่ะ อ๋อ
นะฮะครับกับคณะศิลปิน
ค่ะ คือโครงการสร้างพระโครงการสร้างโบสถ์ก็ยังต่อเนื่องแล้วโครงการในการที่ช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาส
ใช่ ท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับนะฮะท่านเมตตามากวันนั้นท่านให้ธรรมะลึกซึ้งโอ้โหเห็นแล้วชื่นใจนะครับท่านเมตตาให้พวกเราได้เจอกันอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็แม่พ่อขาวแม่ขาวคณะกรรมการวัดด้วย
ก็ต่อเนื่อง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคนเยอะนะฮะคนเยอะ
นี่ ดูแล้วผู้คนไม่น้อยเลยจริงๆ
ครับไม่น้อยเลยครับ
แล้วที่ นี่เยอะมากทุกครั้งที่ได้มีในส่วน
เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะเติบโตเหมือนกับสายบุญเนี่ยครับพวกเราแต่ก่อนมีไม่กี่คนเดี๋ยวนี้หลวงปู่สุขบอกโอ้โหนะฮะ
เยอะใช่ค่ะ ค่ะ มาร่วมบุญกัน
ยิ้มได้เลยนะครับเพราะว่าเราทั้งมีงานยกพระสมโภชพระ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีเดือนเมษายนอีกนะครับใครลูกเนี่ยพระที่รอพระ คือพระประธานเนี่ยเราสร้างไปแล้วก็องค์จำลองก็สร้างไปด้วยนะพร้อมกันวาระเดียวกันเลยตอนแรกว่าจะสมโภชนะแต่ด้วยการที่นะพวกเราได้ทำบุญแบบสัปปายะนะด้วยความเพียงแล้วก็นะฉลองแต่พอย่อมๆนะฮะแต่ว่าเราก็ทำให้ได้ทรัพย์ปัจจัยนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วันนั้นก็ต้องยกพระทั้งถวายกองกฐินนะฮะไปในวาระเดียวกันเลยนะฮะ
คืออย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นก็คือ ครั้งหนึ่งที่เราร่วมกันหล่อหลอมใช่ไหมคะพระพุทธชินราชโอ้สวยงามมากๆเลย
ถูกต้องถูกต้องครับ นะฮะครับแล้วก็นั่งรัชนกศิลพันธ์ก็จะเป็นตัวแทนนะครับนะฮะ ตัวแทนมูลนิธิตัวแทนคณะพวกเราในการ ร้องเพลงนะบูชา พระคุณพ่อนั่นเองครับ
บอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบอกหูน้ำตาเลอมาตอนไหน สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า ได้ไหม เล่าสู่หลานฟังบอก
นพรสุวรรณภาส
ยุทธพรสุวรรณภาสนะครับรองเลขานุการกองทัพบกนะครับพร้อมทั้งพันเอก
ค่ะ รุ่งโรจน์นะคะ รุ่งโรจน์ด้วย
ครับ
นะคะ
พันเอกรุ่งโรจน์ตุ่มเป้านะครับจากศูนย์การทหารม้าสระบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะ รวมทั้งนะคณะกรรมการทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมาร่วมสร้างกุศลพร้อมทั้งคณาจารย์นะครับทั้งผู้อำนวยการนะและคณาจารย์ครูนะวัดโรงเรียน
ค่ะ แถวๆค่ะ
นครศรีลำดวน อำเภอวังหินนั่นเองนะต้องขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วย
ก็มาร่วมกันนะนี่คือบอกว่าน้อมใจกันนะคะปวงชนชาวไทยทุกคนเลยนะคะที่ร่วมกันถวายความอาลัยนะคะแด่ในหลวงรัชกาลที่
นะครับ ครับ
9 ของเรา
ใช่ครับ
ทุกคนระลึกถึงเสมอแล้วก็โดยเฉพาะทางภาคอีสานเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่หนึ่งแห่งที่ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรกรต่างๆเนี่ยได้นำหลักปรัชญาของท่านมาใช้เยอะมากๆจริงๆ
ใช่ครับนะฮะ เราเพื่อการสร้างกุศลร่วมบุญใหญ่นะครับนะทุกที่ที่มีบุญบารมีนะถือว่ามีความตั้งมั่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พิเสถียรทำมือ
โอ
นะค้รับ
ได้ยินข่าวลูกน้ำตาไหล มิ่งขวัญชาวไทย จากไปแล้วหนอ พ่อภูมิพล ของปวงประชา 13 ตุลา หัวใจสลายร่ำไห้ทั้งแผ่นดิน วันนี้สิ้น แล้วองค์เหนือหัว ทรงทำทุกอย่างยอมแม้สุดตัวทรงเหนื่อยเพื่อ ชาวประชาอยู่ร่ม โอ้พ่อจ้า หลับให้สบาย สู่สวรรคาลัย อยู่ใน วิมาน ลูกอยู่ทางนี้ ลูกจะรักกัน สามัคคีแบ่งปัน ตามคำพ่อสอน ทรงปิดทองหลังพระเรื่อยมา70 ปีแล้วนะที่ทรง มา โอ้พ่อจ้า หลับให้สบาย สู่สวรรคาลัย อยู่ใน วิมาน ลูกสิฮักกัน สามัคคีแบ่งปัน ตามคำพ่อสอน เป็นข้ารับใช้ รองพระบาททุกชาติ เรารักพ่อ เรา รักพ่อ เรารัก พ่อ
นี่ครับนั่นคือศิลปินนะศิษย์มีครูนะครับก็ถวายเพลงเสียงเพลงนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ อืม
เพื่อถวายความจงรักภักดีพระองค์ท่านนั่นเองนะครับในหลวงรัชกาลที่9
ค่ะ บอกว่าทุกๆคนเองก็ได้ทำหน้าที่ปวงชนชาวไทย
ใช่ ครับ
ศิลปินเองก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
ครูหัตถาเองก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่ดำเนินรอยตามคำพ่อสอนมาโดยตลอดนะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยบอกกับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นศิษย์ทุกๆคนนะคะที่ให้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำบุญเองก็ตาม
ครับ
ฉะนั้นเราทุกคนนะคะสามารถน้อมนำนะคะคำสอนของพ่อมาใช้ได้ตลอดนะรวมถึงน้องๆเยาวชนด้วย
ครับ เป็นบุญที่พวกเรานะฮะโดยประมาณไม่ได้นะจะคาดการณ์ก็ไม่มีสิ่งที่
ค่ะ อืม
เรามาตั้งอกตั้งใจนะครับน้อมถวายคุณงามความดีนี้ถวายพระองค์ท่านแล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะครับสามารถเอาไปปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่าคิดว่าวันนี้พรุ่งนี้นะจบแค่นั้น
อืม
เราต้องทำทุกๆวัน
ค่ะ
คืออย่างน้อยเราเป็นประสบนิกรชาวไทยนะฮะที่มีความจงรักภักดีแล้วก็สามัคคีซึ่งกันและกัน
ค่ะไม่ว่า
นะครับเราต้องภูมิใจ
ใช่
ที่เกิดในแผ่นดินรัชกาลที่9 นะครับแผ่นดินในหลวงพ่อหลวงของเราเองนั่นเองครับ
ใช่เลยค่ะ คือบางที่บางแห่งเราเห็นสารคดีเนี่ยนุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนทราบเลยว่าก่อนจะมาเป็นถนนหนทางก่อนจะเป็นพื้นที่
โอ้โหลำบากมาก
ไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่ครับ
นะคะแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยคือท่านต้องใช้คำว่าพ่อหลวงสร้างเอาไว้ให้เพื่อประชาชนชาวไทยได้อยู่กันอย่างสุขสบายฉะนั้นเราทุกคนต้องรักกันสามัคคีกันแล้วก็นำหลักคำสอนหรือว่าโครงการในพระราชดำริที่มี 4,000 กว่าโครงการเนี่ยนำมาปรับใช้ได้
ครับอย่าคิดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้
ค่ะ
นะทำแล้วไม่ได้ทำต่อเราต้องทำให้มากกว่าเดิม
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเหมือน ผมจำคุณลีได้เลยนะฮะเขาบอกว่าเวลาจะระลึกถึงความชั่ว
อืม
ต้องเหมือนว่าพระองค์ท่านอยู่ใกล้เรา
อ๋อ
แล้วก็สั่งสอนให้เราเป็นคนดี
ค่ะ
นะครับอยู่เหมือนว่าเราต้องทำดีตลอดกาล
ค่ะ
คิดชั่วก็ต้องระลึกถึง
ค่ะ
ละอายกับพระองค์ท่าน
จะทำให้เราหยุดแล้วก็ได้คิดได้มีสติกัน
นะครับ ชาวบ้านก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนะฮะในการต่อยอดทำบุญกันในบุญที่ท่านได้ทำเนี่ยท่านผู้ชมนะทั้งปูนทั้งทรายต่างๆนะครับผมเองก็เป็นเจ้าภาพนะเป็นทั้งประธานนะในการสร้างหลากหลายที่บางทีก็อ่อนล้ารุนแรงเหมือนกันนะท่าน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าถ้ามีสิ่งใดต่างๆนะถ้าไปเจอไม่ความประทับใจต่างๆมาก็ต้องปล่อยวางนะแล้วก็เดินต่อก้าวต่อไปสำคัญก้าวหลังก็ปล่อยมันฝันร้ายนะฮะมันเกิดขึ้นมามันก็ต้องอยู่ก็ดับไปปกติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องตายจากกันแต่ถ้าไม่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วไม่เดินต่อศาสนาก็ค่อยๆชะลอตัวไปถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำต่อพระองค์นี้ไม่มาแล้วใครจะทำอาจจะมีมาแต่ช้าลงแต่เท่าดันต่อลุยต่อสู้ต่อนะครับความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ อา อืม ค่ะ
เหมือนกองกฐินตรงนี้ท่านเห็นนะเป็นไม้คานเป็นเขาเรียกอะไรนะนั่งร้านเนี่ยขึ้นไป
อา
แต่ถ้าเราได้ทำได้ร่วมกันนะพรุ่งนี้มะรืนนี้นะเดี๋ยวต่อยอดต่อไปเดี๋ยวจะมีหน้าบันเดี๋ยวจะมี
ค่ะ เดี๋ยวเป็น
ช่อฟ้าขึ้นมาเดี๋ยวจะมีผนังโบสถ์
ค่ะ
งั้นแล้วก็สมบูรณ์ไอ้ความภูมิใจมันอยู่ตรงนี้
อยู่ ค่ะ
แล้วตายไปเอาไปได้
อืมนั่นคือบุญบารมี
นะฮะ แต่เงินทองเนี่ยเอาไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
รถเบนซ์นะฮะรถยี่ห้ออะไรต่างๆนะดีๆหมดคือใช้ได้เฉพาะในชีวิตนี้แต่ต่ออนาคตการมันก็เอาคุณงามความดีนะครับรถโก้หรูต่างๆเอาไปไม่ได้เลย
อืม ค่ะ แล้วสิ่งที่ติดตัวไปตลอดนั่นคือเรื่องของการสร้างบุญบารมีนี่เองค่ะ
มันเห็นผล คือทำบ่อยๆแล้วเห็นผลแล้วมี up version ตัวเองขึ้นอันนี้เรื่องจริงนะฮะ
อืม อา ค่ะ
น้องมวยเห็นตั้งแต่ผมได้สร้างพระไหม แล้วเคยตั้งใจว่าสร้างบ้านดงเนี่ยจะสร้างแค่หลังเดียวแต่เคยลั่นวาจาก็ทำได้นะคือคนต้องพูดตามปากถ้าคนผิดคำพูดนี่ตายตั้งแต่คิดแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วหลังจากนั้นมาก็ทำได้มาเรื่อยๆนะ
ผมบอกว่าประกาศว่าจะสร้างโบสถ์ให้ครบ7โบสถ์
ค่ะ
นะฮะถ้าไม่ตายซะก่อน
หลังจากนั้น มา
ก็มันไม่ตายนะมุ้ยเนอะมันแปลกไหมล่ะ
<laughs> แล้วหลังจากนั้นก็มีโบสถ์เพิ่มมาในโครงการ
ผมท้าความตายนะมุ้ย
อา
ท้าชนเลยจริงๆคนทำบุญอย่าไปกลัวสร้างโบสถ์แล้วจะต้องตายผมการันตี
ค่ะ
1,000,000%
ค่ะ
นะฮะไม่ตาย
ค่ะ
ความดีไม่มีวันตายแล้วท่านเช็คได้เลยตั้งแต่แต่ละวัดแต่ละที่ไปทำเนี่ยทำด้วยสัจจวาจาทำด้วยความถ่องแท้แล้วไม่เคยเอาเงินวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือไม่เคยเอาแม้แต่บาทเดียวเลยเพราะว่าถวายทั้งหมดอ่ะ
นะ ยังบอกหลวงพี่วินวันนี้ยังคุยกันเลยบอกก็ต้องมีค่าตัวให้ผมนะผมต้องมี
อา ค่ะ ค่ะ
นะครับไปลดภาษีไงเพราะค่าตัว100,000
อา
บาทแต่ไม่ได้เอาสตังค์วัด
ใช่ค่ะ ใช
ใช่ไหมฮะ
่ คือตามหลักแล้วมาตรฐานต้องมี
ภาษีสังคมมันต้องมีเพราะผมไม่เคยเอาเงินวัดไงฮะสร้างก็ด้วยปัจจัยที่พี่น้อยมอบให้มิราเคิลมอบให้ค่าเงินเดือนใช่ไหมก็เอาไปสร้างวัตถุมงคลแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะก็ไปต่อยอดไง
ไปสร้างโบสถ์ไปทำบุญกัน
สร้างโบสถ์ไปสร้างพระแล้วก็ให้ทุกคนบอกบุญผ่านทางรายการให้ทุกๆคนได้มาร่วมบุญกันแบบนี้
ใช่ ก็สบายใจ ระยะนายทหารไปท่านก็ทราบแล้วก็ตรวจสอบมาตลอด
ค่ะใช่ค่ะ
นายทหารก็ทำบุญเยอะนะฮะคณะนายทหารรุ่น23เนี่ยเป็นท่านประธานต่อยอดเป็นท่านร่วมบุญกันฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะซิกแซกยากมากการตรวจสอบก็จะมีน้องนิวนะทีมงาน
ค่ะ
Miracle Channel พร้อมกับคณะกรรมการของมูลนิธิสถาธรรม
ค่ะ ตรวจสอบกันตลอดอืม
ซึ่งผมเองก็จะลงนะประชุมคณะกรรมการต่างๆดูแนวทางทิศทางเดียวกันแล้วก็ต่อยอดในบัญชีการเงินก็จะไม่เหลือนะมอบให้วัดต่างๆ
ค่ะ คืออย่างคุณหัตถาเนี่ยไม่ได้ไปแค่วันงานนะไปก่อนล่วงหน้า
ไปก่อนนะฮะครับ
วัน2วัน3วันเพื่อที่จะไปเตรียมในเรื่องของที่ทางนะไปพูดคุยกรรมการ
ของถวายพระอะไรต่างๆนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะแม้แต่เต็นท์อะไรเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องดู
อืม
นะว่าเราเองทำเนี่ยทำให้ดีนะออกมาก็ดี
ค่ะ ใช
ไม่ทำไปคนเขาด่าไปมันก็ไปได้เรื่องได้ราวแล้วชีวิตนะ
่ แล้วไม่ใช่แค่ว่าพอเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะก็ยังมีขับรถกลับไปเพื่อไปดูความคืบหน้าขาดเหลือตรงไหนเป็นอย่างไรความคืบหน้าเป็นยังไง
มาดูต่ออีก เรียนต่อ ครับ
ก็เพื่อนำภาพแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมให้ได้รู้นะว่าบอกบุญไปแล้วมาร่วมบุญกันแล้วโบสถ์คืบหน้าเป็นอย่างไรนะคะแล้วมันก็เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามเรามาเนี่ย 4-5 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่วัดบ้านดง
นะ
นะก็เห็นความคืบหน้าสำเร็จเสร็จสิ้นมันเป็นความภูมิใจมันเป็นความปลื้มใจ
สำเร็จนะฮะ นี่ในเมื่อนี้พิธีนี้ยกพระนะพระหนักมากนะฮะ
อ้าว ค่ะ
นะท่านเป็นเอกยุทธพรเสยย้อยก็บอกว่าโอ้ยกกันได้ไงยกพระเข้าโบสถ์เนี่ย
โอ้
นะองค์ใหญ่มาก
ค่ะ เนี่ยที่ครั้งหนึ่งเราได้หล่อหลอมกัน
ครับ
นะได้เททองหล่อองค์พระพุทธชินราช
นี่ครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชมก็ร่วมแรงร่วมใจร่วมบุญกัน
นี่คือสามัคคีธรรมจริงๆใช่ไหมคะ
ยก องค์พระขึ้นไปครับ
อืม
เสยย้อยท่านบอกว่ายังไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้เลยนะฮะคือน้อยครั้งแหละเพราะปกติใช้รถเครนอะใหญ่ๆยก
ค่ะ ต้องมีรถยกมา
รถยกขึ้นมา
แต่อันนี้เนี่ย
โอ้โหหนักนะท่านผู้ชม
รวมพลังนะพลังสามัคคีธรรม
แล้วมูลค่าองค์หนึ่งนั้นหล่อด้วยมานะครับ 6-7 แสนนะครับองค์หนึ่ง
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะร่วมบุญกัน
เนี่ยแหละค่ะเป็นพระประธานในโบสถ์
นี่คือโบสถ์ของเราทุกวันนี้พระประธานก็ประจำโบสถ์ก็ยังอยู่
อ๋อ
นะฮะประดิษฐานอยู่ในโบสถ์เรา เนี่ยโอ้โห
ไม่ง่ายเหมือนกันนะค่ะ
หนักไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมล่ะฮะ แรงความสามัคคีนี้เป็นหนึ่งเดียวกันอะไรก็สำเร็จได้โดยเฉพาะ
ค่ะ
นะความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากสามัคคีธรรมนะฮะไม่ใช่สามัคคีเพศ
ค่ะ ค่ะ
สามัคคีเพศก็แตกแยกกันนะมีแต่ทำลายล้างกัน มันจะล้อตัวทันทีไม้ไผ่นะมั่วเห็นเวลาพลหักด้ามแต่อันคือไม้ไผ่เนี่ยถ้าอาก้านเดียวมันหักง่ายแต่ถ้ารวมกันความเป็นหนึ่งเดียวกันมันหักยาก
อันเนี้ยสามีเขา ค่ะ
นะฮะ เนี่ยนี่คือเรื่องนาบุญนะฮะทั้งนายทหารต่างๆนะครับ เนี่ยใส่ส่วนที่เป็นเสียแล้วก็
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็
ต่อยอดทำ
อิฐหินดินทรายเป็นประตูเป็นหน้าต่างนะไปร่วมกันพระสวยงามมากนะคะ
มา ใช่ครับ ครับผม
นี่แหละค่ะที่หลายคนเคยได้มีโอกาสได้หล่อหลอมได้ร่วมกันครั้งหนึ่งนะคะที่ได้เขียนชื่อในแผ่นทอง
ครับ
นะที่ครูถาบอกว่าทุกคนนะเรามารวมบุญรวมกันทุกๆคนมีค่าทุกๆคนมีความหมาย
นั่นแหละท่านผู้ชมที่เพิ่งชมรายการอยู่ก็จะเห็นนะผมไม่ได้บอกมาวิเคราะห์มาตรงนี้
ค่ะ
มาบอกแค่นี้นะผมจริงๆเป็นเจ้าพิธีมานมนานแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้วัดโดยไม่ได้เอามูลค่าเพิ่มจากการเงินตรงนี้เลยคือทำให้ทุกวัดฟรีๆโดยไม่มีเงื่อนไขทำเสร็จแล้วจบกันไม่มีบอกว่าจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้เรื่องมากเรื่องเยอะผมว่าอยู่บ้านสบายกว่าเยอะเนี่ยถ้าไปวัดต้องเต็มที่แล้วก็เต็มร้อยแล้วก็เต็มใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เนี่ยไปด้วยใจนี่คือที่วัดวารีศิลารามนะคะที่หลายๆคนเคยได้มีโอกาสได้ไปทั้งร่วมกฐินร่วมในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไปมาแล้วก็เนี่ยแหละค่ะพระประจำโบสถ์เราเห็นแล้วนะคะฉะนั้นโบสถ์ยังคงต้องดูแลอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ๆเนาะชาววังหินก็ไปร่วมบุญร่วมกันได้แต่ไม่ได้หมดแค่นี้ไม่ใช่ว่าหมดแค่วัดนี้วัดเดียวนะ
ประมาณนี้เลยไหมล่ะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ดีใจ ยังมีอีกฮะ
ก็ยังมีเดินทางกันต่อเดินทางกันต่อที่ไปวัดอีกด้วยกันนะคะก็จะมีที่วัดบ้านบากด้วย
มีทั้งสร้างพระประธาน ใช่
นะแล้วก็มีที่สุรินทร์เดี๋ยวคงจะนำภาพทยอยคุณผู้ชมได้ชมกันว่าทั้งหมดที่อยู่ในโครงการเนี่ยลงพื้นที่จริง
นี่ไม่ครบวัดเลยนะฮะ
นี่ยังไม่ครบด้วยใช่ค่ะ
โอ้โหเยอะมากนะครับ
ยังมีหลายที่เลยที่ครัวถาได้ นำกองกฐินที่ทุกคนได้ร่วมกันกฐินสามัคคีนี่แหละแล้วก็สามัคคีจริงๆค่ะไปทุกๆที่ทุกๆวัดนะคะก็เราก็ได้เห็นภาพกันตลอด
ที่เห็นนี่ก็คือวัดที่ ของที่ผมไป
ค่ะ
แล้วเย็นนั้นไปไหนต่อหรือไม่
กล้าป่ะ
ไปวัดบ้านเกิดของพี่เสถียรธรรมมือไม่คงไม่ได้มีภาพแต่บอกว่าเนี่ยคือทำ
อ๋อ ค่ะ ทำตลอดใช่ค่ะ
ต่อยอดกันตลอดนะต่อยอดตลอดนะครับ
คือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไปต่อยอดที่วัดต่างๆนอกจากที่จะไปดูแลโบสถ์ดูแลในเรื่องของวัดต่อดูแลกสิณไฟต่อก็ไปดูแลในโครงการคืนชีวิตด้วย
ครับ